ไปดูเรื่องของการปฏิรูปกันบ้างตอนนี้มีหลากหลายเวทีนะคะที่จะให้พี่น้องประชาชนร่วมกันแสดงความคิดเห็นปฏิรูปประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะเวทีสนชหรือว่าสปชล่าสุดค่ะในส่วนของเวทีสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปชนะคะเดินหน้าเปิดเวทีประชาเสวนาใน 13 กลุ่มจังหวัดนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการปฏิรูปประเทศค่ะ โดยนายประชาเตรัตน์ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนได้ชี้แจงแนวทางการทำงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ โดยเร่งการเดินหน้าสร้างความสามัคคีปรองดองตามรถแมพการปฏิรูปประเทศ โดยจะตั้งเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในแต่ละพื้นที่ ร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะการทุจริตคอร์รัปชัน การซื้อสิทธิ์ขายเสียง และการลดความเหลื่อมล้ำในพื้นที่ ซึ่งก็ได้กำหนดพื้นที่เปิดเวทีประชาเสวนาแล้วดำเนินการเป็นกลุ่มจังหวัดใน 13 จังหวัดก็คือ จังหวัดเชียงราย นครสวรรค์ พระนครศรีอยุธยา ขอนแก่น นครศรีธรรมราช และกรุงเทพมหานคร โดยขอความร่วมมือทุกฝ่ายทำหน้าที่เป็นกลาง ด้านนายอภินันท์จันทรังสี อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่า กรมประชาสัมพันธ์ได้ปรับผังรายการเพื่อสนับสนุนแนวทางในการปฏิรูปประเทศ 2 รายการ ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมารายงานความคืบหน้าการปฏิรูปในด้านต่างๆ เพื่อให้ประชาชนรับทราบ รวมทั้งเตรียมออกอากาศรายการสปชเสียงประชาชนในทุกวันอาทิตย์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยด้วย แล้วก็พร้อมที่จะเป็นแม่ข่าย ให้สถานีโทรทัศน์และสถานีวิทยุทุกแห่งเชื่อมสัญญาณไปเผยแพร่ออกอากาศในทุกภูมิภาคด้วยค่ะ